สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือรายการแล้วก็สตาร์แกมเมอร์นะครับ แล้วเราก็มาอยู่ในฟาควย3นะครับทุย ฟาคายนะครับ ตั้งชื่อฟาคายทำไมเนี่ยฮะ เพื่อนผมนะครับแต่ว่า ไม่ใช่เพื่อนสนิทอะไรหน่อยเพื่อนในเกมนะเห็นไหมครับ โอเคครับอยู่ห้องคนเทพนะครับ เฮ้ยเพื่อนขาหักอ่ะ เพื่อนขาหักอ่ะ เออกูขาหัก โอ้โห ทำไมถึงวิ่งต่อวะ กูอยากวิ่งทำไมอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ช่างแม่งนะครับ กดเร็วๆดิ กูจะเล่น มึงจะเอา โอ้ยขอใหม่ขอใหม่เว้ยขอใหม่ โอ้โหขอใหม่ ขอใหม่กูขอใหม่ขอใหม่ เดี๋ยวนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บนะครับ กูทำเลย action น้ำตาไหลหัวเราะ คลาสสิก อ่ะไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยเนี่ย จบ โอ้โห เหี้ยขอใหม่โอ้โหไม่สนใจเลยเหี้ยขอใหม่ขอใหม่อุ้ยขอใหม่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 โอ้โห มันต้องอย่างนี้ครับเวลาเล่นเป็นชาวล็อกนะเวลาเล่นคอมพิวเตอร์ โอ้โหโอ้โหเวลากดคีย์บอร์ด เราต้องฟังเสียงคีย์บอร์ดนะครับ ชาวล็อกต้องกระโดดสูง เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม แหมเอ้ย โหดจัด โอเคมีคนเริ่มเกมให้นะครับ เพราะกูเป็นพวกไม่ชอบสร้างห้องตัวเองนะครับ โอ้ย เซ็งจุงเบยเซ็นทอแกเลยเฮียยากชิบหายด่านนี้ ชิบหายไว้ป่วงนะครับ บอกให้ด่านนี้นะครับชิบหายแน่ครับ มึงเข้าใจไหมกูชิบหายแน่กูชิบหายกูชิบหาย combo combo หนึ่ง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 นะเจ๊นะเจ๊นะเจ๊ไอสัตว์อีอ้วนอีอ้วนไอ้ยักษ์ยักษ์ข้อมตายยักษ์ข้อมตายยักษ์ข้อมตาย ยักษ์ข้อม เจ๊เค กูหลบทัน ไอเชี่ยอ้วนอะไรมึงเนี่ย เชี่ยอ้วนเชี่ยอ้วนโอ้โหแม่ง พ่อมึงควายเหรอพ่อมึงควายเหรอ ชาวบ้านมึงพ่อมึงเป็นควายเหรอ ไอสัตว์พ่อมึงเป็นควายไอ้เหี้ยเจ๊ เจ๊มึงวิ่งหลบขวางกูอยู่ได้ ขึ้นแล้ว เห็นกูไหม จะมาเกรียนกับกูได้ไหมอย่างเงี้ย นี่เขาต้องเล่นอย่างงี้ มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย ความเป็นมืออาชีพในการเล่นเนี่ยพวก ผมก็เคยไปแข่งเกมพีแจ็คมานะครับได้รางวัลมาเฮ้ยเหี้ยน้ำปูน้ำปูน้ำปู น้ำปูน้ำปู เฮ้ยเหี้ยโอ้ยมึงเอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ยเนี่ย อู้ย เป็นวินจักรพรรดิ อือหือทำไมไม่เป็นเหี้ยเลย Yo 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 what's up guys Yes K yes K yes K มึงตายมึงตายเห็นไหมกูว่าเลย นี่ครับคนเกรียนต้องอย่างนี้นะครับ อ้าว ยืนทำเหี้ยเนี่ยฮะ ยืนทำเหี้ยอ้าวไอ้อ้วนมาได้ไงเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน มาได้ไงฮะไอ้อ้วนอุ้ยขี้ ขี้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 เกือบแล้วเกือบแล้วมึง มาเลยเจ๊ฟาคายของเรานะครับ อุ้ยเราไม่แพ้ผู้หญิงเราไม่แพ้ผู้หญิงนะไม่งั้นอายไม่งั้นอายเว้ยน่าอายเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเป็นเกมเมอร์ที่ extreme นะครับ อู้ เหยียบขี้ไปแอะเกือบแล้ว โอ้โหขี้โอ้โหโอ้โหมึงมาเต็มๆเลย มาชุดเลยมึง โอ้ยเหี้ยขี้แม่งมาเป็นชุดเลยอุ้ย ไอ้ห่าไม่ไหวเฮ้ย กูไม่ไหวแล้วมึงแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้จริงครับด่านนี้ไม่หนักใจจริงครับเวลาเล่น มากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว ตายยกพวกนะครับ ท่านผู้ชม ยังไงก็ได้ขอให้กูอยู่ใน1 ใน 3อะ มาจูบไป จูบไปพวก เฮียโอ้โห มึงเอ้ยมึงเอ้ย มึงเอ้ยมึงเล่นเฮียอะไรเนี่ยมึงเล่นเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ อยู่ใน1 ใน 3ก็ยังดีอ่ะ โอ้ ถ้าใครดูคลิปผมตอนแรกตอนเล่นเกมนี้ผมจะบอกว่า Project Sniper Elite Mission 2ของเรานะจะมาความจริงไม่ใช่นะครับ พอดีผมผิดพลาดไปนะครับทางเทคนิค เนื่องจากว่ามีปัญหานะครับ ภายในเกมคือเอาง่าย ตัวในเกมอ่ะมีปัญหา มันมีปัญหาตรงที่ไฟล์มันเสียนะครับทำให้ผม เล่นต่อไม่ได้ครับ จะหลุดบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าผมคอมสเปคใหม่ๆแล้วก็หาโหลดใหม่นะครับเพื่อจะดีขึ้นก็ รอต่อไปนะครับ ก็เหลือแต่ Need for Speed กับไอเนี้ย แล้วก็หาเรื่อยๆเพื่ออัพสเปคคอมใหม่ๆก็หา Far Cry ของเถื่อนมาเล่นนะครับ นี่ไม่แน่นะไม่แน่ใจ เผื่อไว้นะครับ อ๋อ มึงเนี่ยยังไงเนี่ยไอ้อ้วนไอ้โก อุ้ย moonwalk เยี่ย moonwalk เยี่ยโหจัด moonwalk ครับ เกมนี้ moonwalk ได้นะครับ เกมที่โคตรเจ๋งเลยนะ moonwalk โอ้โหไซโน ไซสมิกเฮียอะไรก็ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่าด่านเนี้ยยากพอสมควร เกรียนกันเองได้อะบอกให้ อย่างแรกเลยต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับการเล่น โอ้โหท่าโดดกูโอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เชี่ย โอ้โหแม่งไปหมดแล้วไปหมดแล้วพี่น้องครับโอ้โหแม่งเชี่ยโอ้โหแม่งไปหมดพี่น้องเลยหายไปป่วงเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ไอ้เชี่ย โอ้โห มึงเอ้ย เดี๋ยวกูถีบมึงให้ได้เลย กูถีบเดี๋ยวกูถีบระวังนะมึงเดี๋ยวระวังนะมึงเดี๋ยวส้นตีนมาหาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมึงโดน ส้นตีนมานะถ้าส้นตีนมานะ กูบอกแล้ว นี่ของหนักของชุดใหญ่กูมึงเห็นไหมเนี่ยชุดใหญ่ อ้าว moonwalk เหรอ moonwalk เหรอพวก ถีบ ไม่อยากเลยพวกอ้าว แล้วมึงเก่งเหรอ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  มึงเก่งเหรอขี้ไป โอ้มึงเก่งเว้ยโอ้ยฟักทองไม่เก่งเว้ยอ้าวยังไงมึงก็ไม่รอดกูบอกแล้วเอาไปด้วย ดีมาก มึงรับไปด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่ไหวกับมึงแล้ว กูไม่ไหวแล้วเอา super optical เลยโอ้โหแม่งโดดโคตรสวยเลย มึงเอ้ยมึงเอ้ย หลานเอ้ย โอ้โหแม่งท่าโคตรสวยครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่ง combo พลัง combo โอ้โห กำลังลูกสาวเอาเหี้ยขี้โอ้โหแม่งมาเป็นชุดเลย ขี้แม่งไปเอาไปเอาไปพวก มึงเอาไปเลยนะมึงเอาไปนะมึงอย่าเอาคืนนะ มึงเอาไป มึงเอาไป มึงท่านี้ท่าสวยนะครับท่านผู้ชม ตะกะแลแต่ ตะกะแล โอ้โหพลัง combo พลัง combo โอ้โหแม่งตกเลยอะ อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย เกือบแล้วมึง เดี๋ยวมึงโดนส้นตีนมหากากู ส้นตีนมหาการอ้าวไม่ถึงไอ้เหี้ย มาจากไหน ท่านผู้ชมครับเห็นนะครับว่าคุณจะเป็นอย่างนี้อุ้ยขี้ตกใจว่าอ้าวมึง moonwalk เหรอ moonwalk moonwalk อะไรพี่ อูจูจู ทำไมวะโอ้ย บอกแล้วอันนี้ตี1 ใน 2เอ้ย1 ใน 3ดิผู้ผิด ครับต้องขอโทษด้วย เอาไปชุดหนึ่งเอาไปเอาไป มึงด้วยเอามาจากไหนอะมาจากไหนอะเอาพี่มาจากไหนอะ มาจากไหนอะมึงบัฟมาเลย เราถังขยะไป ขอบคุณมากพวก ดีมาก เอ้าไอชิบหายไว้โปชิบหายไว้โปโอ้โหมึงเอาถังขยะไป โอ้โหแม่งกูไปซะไกลเลย นี่กูบอกแล้วกูเทพ ใครจะต้องกูอ้าวอีเจนี่มาจากไหนเนี่ย เอ็มบีแบ็คบิลเดอร์เหรอ ที่โอ้โหแม่งมาเป็นชุดอีเหี้ยเอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยของเอ้ยเซฟคงมาจากไหนเหรอ ร้องไห้หาแม่เธอหรือถึงเธอตะโกนหาแม่ เจ็บช้ำสะกำบอกอุ้ยโอ้โหแม่งเฮ้ย สี่ ไม่เป็นไรครับ แพ้ไม่เป็นไรครับ แพ้ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม เป็นไงครับท่านผู้ชม1 ใน 4ครับถือว่า8คน ครึ่งหนึ่งถือว่ายังดีนะครับ อ้าว ไอ้เหี้ยห้องเป็นเหี้ยอะไรนะฮะเฮ้ยอ้วนเฮ้ยอ้วน ไอ้อ้วน ห้องเป็นเหี้ยอะไร กูถามนะ ตอนนี้กูเป็นเจ้าของห้อง อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงโหดเหรอ กูเริ่มก่อน กูขอเริ่มนะครับ ดำจุงเบยจุงเบยพ่อง จุงเบยพ่อง แหมพูดคำหยาบเลยนะ มูนวอล์กทั้งแถวนะครับท่านผู้ชม เดโดคุง โอ้โห มึงเอ้ยด่านนี้ ผมบอกให้ด่านนี้มันตกน้ำบ่อยมากตกน้ำบ่อย โคตรอะโคตรตกบ่อยอะ ไม่ใช่ตกปลาบ่อยครับโอ้โหเงินมาปุ๊บมึงแย่งกูก่อนเลย เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นที่อย่างเนี่ยมันเป็นที่อย่างฮะ ลืมไป โอ้โหไปตะไกลเลย เจ๊ ไปตะไกลเลยเหรอ นี่เป็นอะไรหน้าท้าทายนะครับโอ้โหมึงเอ้ย ไปตะไกลเลย กูหลบได้มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องโอ้โหมึง โอ้โหเห็นบินจักรพรรดิ เฮ้ยมึงอย่านะของกูนะไอ้สัตว์เอาของขี้กูไปขอบคุณมาก ดีมากพวกอ้าว มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนอ่ะมาจากไหนมึงมาจากไหนโอ้ยเฉิน มึงมาจากไหนอ่ะมึงมาจากไหน นี่มึงมาจากไหน เนี่ยฉายาผมเกียนได้เกียนดีนะครับ Yes เอาขี้กูไป เอาขี้กูไป มึงก็อ้อมโง่ โอ้โห แม่งไปสักไกลเลยมึง เฮ้ย ตะกิโดกาเก อะไรอะไรอะไรมึงไอ้มึงไอ้มึงเอาจูบไป จูบไปเบย เบยเอาไปเบยเอาไปเบยแม็กบูเตอร์เอาไปเบย อะไรอะไรของมึงอ้าวไอ้เหี้ย ห้อง อีอ้วน นี่ขวางตลอดทุกสนามเลยเฮ้ยระวังขี้นะพวก กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วใช่ไหม บอกแล้วจะไม่ได้เหยียบขี้ตัวเองนะพวก มันเขาอยากไป อะไรมึงครับ กูมาทันครับหุยโอ้โหมึงเอ้ยพ่อมึงตาย เอ้ยมึงเอ้ยโอ้โหเอ้ยมึง เอาขี้ไปกลางทางเลยมึง โอ้โห มึงมาเป็นชุดเลยไอ้เหี้ย หลานเอ้ยหลานเอ้ยไม่ใช่ลุงยีนะครับโอ้โหแม่งขี่บาลังไทย โอ้โหมึงเอ้ย มึงเอ้ย เอ้ยลูก ลูกเอ้ย ลูกเอ้ยกูนับสอง2 1 yes โอ้ โอ้โหแม่งลอยเยอะว่ะ เฮ้ยกูได้เยอะเว้ย แหม เป็นไงครับห้องผมแม่งสวย สวยได้ใจ